โอเค สวัสดีครับทุกคนทุกคนที่หลงเข้ามาในคลิปนี้ทุกคนเลยด้วยนะฮะชื่อไรโอนะครับผมก็เรียกชื่ออื่นๆได้ก็จะรันโอไลโอลิโอ อะไรก็ว่าไปแต่ก็อย่าเปลี่ยนชื่อเยอะเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะ ผมนะเป็นสตรีมเมอร์ก็ อาจจะเล่นเกมมั่วซั่วไปหน่อย เล่นไม่ค่อยเก่งหรืออะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมก็เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมตัวผมเน้นเป็นสตรีมเมอร์นะไม่ค่อยได้ตัดคลิปไม่ค่อยได้อะไร เพราะว่าใช้โปรแกรมไม่เป็นเลย นี่มันใช้ยังไงไม่รู้ อัดอยู่แต่ก็ ยังมั่ว อะนะตัวผมเองก็ชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะผมแบบยิงสบายๆแล้วก็นั่งชิลเล่นเรื่อยเปื่อยประมาณนั้นเนาะก็ส่วนใหญ่ก็เน้นคุยมากกว่านะครับผมก็ เข้ามาก็เข้ามาพูดคุยกันได้ มีเรื่องอะไรเครียดก็มาระบายกันได้มาอะไรกันได้นะผมสตรีมเมอร์คนนี้ไม่หยิ่งแน่นอนนะครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งนะตอนเวลาเล่นเกมอ่ะขออย่างหนึ่งเลยอย่าว่าผมโง่อะผมไม่ได้โง่อะผมตาบอดอะบางครั้งผมมองศัตรูไม่เห็นอะ นี้ขอบคุณทุกคนครับก็ประมาณนี้แหละเนาะยังไงก็ฝากเข้ามาใน stream ด้วยนะผมผม stream ใน YouTube เนาะช่อง RioBSK แล้วก็ตามด้วยตัว Z นะ ตามนั้นนะครับขอบคุณทุกคนเข้ามาครับไปแล้ว